สอง ปัญจัตตยสูตร ว่าด้วยความเห็นผิดห้าประการ สามหมวด วาทะเกี่ยวกับขันธ์ส่วนอนาคต ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำหนดขันธ์ ส่วนอนาคต มีความเห็นคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต ปรารภขันธ์ส่วนอนาคต ประกาศ วาทะแสดงทิฏฐิต่างๆ คือ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งประกาศอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีสัญญา ยั่งยืนหลังจากตายแล้ว สมณพราหมณ์พวกหนึ่งประกาศอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีสัญญา ยั่งยืนหลังจากตายแล้ว สมณพราหมณ์พวกหนึ่งประกาศอย่างนี้ว่า อัตตามีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ยั่งยืนหลังจากตายแล้ว สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติความขาดสูญ ความพินาศ ความไม่เกิดขึ้นของสัตว์ที่มีอยู่ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัตินิพพานในปัจจุบัน รวมความว่าสมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติอัตตาที่มีอยู่ว่ายั่งยืนหลังจากตายแล้วบ้าง บัญญัติความขาดสูญ ความพินาศ ความไม่เกิดขึ้นของสัตว์ที่มีอยู่บ้าง บัญญัตินิพพานในปัจจุบันบ้าง ว่าถ้าแสดงทิฏฐิเหล่านี้ขยายเป็นห้าประการแล้ว ย่อเป็นสามประการ ย่อเป็นสามประการแล้ว ขยายเป็นห้าประการ ดังนี้แล นี้เป็นอุเทศของวาทะ แสดงทิฏฐิห้าประการ สามหมวด